นี่แล้วไอ้เหี้ยแป๊บนึง
โอ้โห frame rate ได้อยู่ได้อยู่อัดอยู่
<laughs> มึงดูดิโคตรเกลียดเลยในกูถือไปเงี้ย
ไปไปไป
มึงเข้ามากู gmod ใส่เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้
อะไร
โอเคเราเปิดไฟฉาย
เปิดไฟฉายเอาฮะ
มา
ไปเร็วตะลุยด่านเข้าไปเลย ไปก่อนเลยเดี๋ยวกูเป็นผู้ตามที่ดี
เฮ้ย
อะไรโถไอ้ลง ผมมาเจอลงปุ๊บ frame rate ตกเลย
นี่กล้า เฮ้ย ผีมากูฟาดใส่ เฮ้ยตรงนี้มีประตูอ่ะ เฮ้ยข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เมื่อกี้มันมีตัวอะไรลอยทะลุกำแพงไปอ่ะ
อะไรตกใจหมดเลยโถเอ้ยหล่อนมาฟุกไม่มีอะไรหรอกมั้ง
มึงยังไม่เห็นอ่ะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ย IDM ได้ไหม
ลูกตาปีศาจไอ้สัส
IDM
มึงไปดูลูกตาปีศาจดิ
ขอบคุณ IDM ที่แม่งเด้งพอดี
มึงมาดูลูกตาปีศาจ
ไหนวะ
ปิ้ง
ไอสัตว์กูไม่กล้าเข้าไงไม่รู้อะ
ตามมาเหอะเอ้า <laughs> ตกใจเลย มาตามมาตามมา
กล้าเมื่อกี้ กูนำแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลยไอ้เหี้ย
ไหนลองยืนจ่อมันดิ ยืนจ่อมันอะ
มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยอุ้ย
ไอ้ เหี้ย
What the hell is that
กล้า
เดินเข้ามาดิเดินเข้ามา
เดินไม่ได้ ไอ้ห่าเดี๋ยวกูออกเปิดเซิร์ฟใหม่
เอา Oh shit no please no
ไอ้กา มึงเจออะไรบ้างเมื่อกี้
เฮ้ย เหมือนจะเจออะไรบางอย่าง ผีห้อยหัว
หัวให้
เฮ้ยลูกตาปีศาจสวัสดีเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูไม่กล้าเข้าอ่ะ
<laughs> เดินเข้ามาเถอะ
ยังไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์
อะไรวะ
เอาแล้วนะกูมองหมาแป๊บ นี่ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เดินทะลุเข้ามามีเสียงอะไรอ่ะ
โอ้หัวกะโหลกหล่น กูหยิบหัวกะโหลกเลยเนี่ย
เขาบอกว่าตอนนี้หลงกับตัวเอง
นี่ไงเจอแล้วสวัสดีเพื่อน
เดี๋ยววะ
อ้าวอ๋ออ้าว
อ้าว อ้าว
วัดตาเฮียนไหนลองปิดไฟดิ แม่งมืดจริงไงฮะอ้าวแล้วใครเขามาตรงมาตายเลย
ไม่รู้เลย
เฮ้ย วันนี้ผมจะพาคุณไปรักษานะครับ
<laughs>
นอนในโรงได้เลยนะ
นี่เตียงคนไข้เอ้ยไอ้ศพดำๆนี่ใครวะเนี่ยเอ้ย
นี่ฮะเขาลอยได้ครับ เออเนี่ยไอเนี่ยที่มันลอยมาตอนแรกอะ
มันตายแล้วอย่าไปสนใจ
หรือเปล่า ตายแล้วก็จับห้อยนี่นะ ประดับ
ไปไปต่อเร็วจนภัย
ไปเดินไป
ติดแล้วเนี่ยโอ้โหเออ
ติดเตียงไงอุ้ย
มาดิมันมีประตูสองบานไปทางไหนก่อน
ทางนี้ก่อนแล้วกัน
ขวาร้ายซ้ายดี
เจอแล้วก็เปิดไม่ได้วะ
มันก็ไปทางซ้ายจบ
เอาหัวใจตื่นเต้น หัวใจตื่นตูมเลยทีเดียวตอนนี้ โอเค
อุ้ยอุ้ย
อะไรวะ
อ๋อไม่มีอะไรเฮียตก
โอ้ย ไอ้ห่า มึงเป็นใครเนี่ย
ตกใจไปเอง ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ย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 
โอ้ shit no no
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
<laughs> ตกใจหมดเลย
มึงทำเพื่อนกู
เอามันไปปล่อยไว้
ตามมา เฮ้ยมันทุบเราอะ เราฆ่ามันไม่ได้อะ งั้นกูดึงมันอย่างนี้ จิบหายแล้วมันฆ่าเราฆ่ามันไม่ได้ว่ะ ไม่มีอาวุธเลยทำไงดีวะดึงมันก่อนแล้วกัน
อุ้ยอุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เปิดประตูเปิดประตู
เออว่ะ กล้าเปิดประตูนี้ดิเปิดประตูนี้ได้ปะ
ขังขัง
ได้ปะได้ปะ
ได้ได้ได้
ไปอยู่ในนั้นละกัน
<laughs> ขังขัง
อ่ะปิดปิด
ขังขัง
ไปต่อ อ่ะเฮ้ย
ทางนี้
โอ้โหปิด ประตูอย่างนี้เฮ้ย
ซ้ายหรือขวาดีวะ
ปิดเปิดยืนหันหลังชนกันนะ เปิดคนละบาน
เปิดแล้วนี่ไงไม่มีอะไรฝั่งนี้
อ้าว งั้นกูเปิดบานนี้ อ้าวเปิดไม่ได้ว่ะ
งั้นมาฝั่งนี้ก่อน อุ้ยอุ้ยมึงเอ้ยใครมาฝัดโลด้าใส่มันวะ
มึงเงียนจากไหนเนี่ยฮะพี่ดำอ่ะ
มันมาฝัดโลด้าปุ้งฝัดโรเจอร์อะไรวะนี่เลย
อุ้ย
อะไรกดไปลงไปดิลงไป
เฮ้ย ลงไปเลยเหรอ
เออ
มึงเห็นอันนั้นปะที่มันจะมีแบบป้ายผีนั่นน่ะ เอาเฮ้ยกูลงแล้ว
ลาก่อน <laughs> ไอ้พวกกูต้องกูลงดีปะวะ
กูมองหมาแล้วตอนนี้หมามีประโยชน์กับกูมาก โอเค ตกใจ
เอ้ยเนี่ยเราต้องทุบกระจกอ้าว
แล้วทำไง โอ้ยไอ้เหี้ยเจออะไรวะ ไอ้เหี้ยดูดิ
เราต้องเดินเข้าไปหามันเว้ย
ไอ้เหี้ยเจฟ the Killer ไว้เนี่ย
<laughs> ไอ้นี่อ่ะเอานี้ไออาเบะเบะม่วงที่กูเล่นอ่ะ
อ๋อ ไอเบะม่วง
ชิ
นี่เป็นไงปิดหน้าไว้
เราต้องไปต่อไม่ใช่เหรออ้าวฝั่งนี้ไปได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ตันไหนลองเดินไปหามันดิมันจะทำอะไรเราอะ
โอ้ย ออกยากเฮ้ยติดอะไรเนี่ย อืม ไอ้
เหี้ยไม้ไม่เกะกะว่ะ
<laughs> ต้องไปหาอาวุธมาทุบอ่ะ
งั้น stealth เออแม่งไม่มีเว้ย
มันต้อง
ใช้กล้องได้ไหมเนี่ย
กองทุบ
เออเนี่ยใช้พวกนี้ได้ป่าวะ
แล้วกูโดนขังเนี่ยฟุกกูติด
เดี๋ยวดูก่อน
ยิบหายแล้ว
เอา โอเคแปะไว้ข้างบนต้อง
<laughs> ออกไม่ได้
stealth
ขยับไม่ได้
เอ๊ะมึงต้องย่อไว้ไป
ก็กูย่อกูจนกูติดแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเอาไม้มาไม้มาหาไม้มา นี่กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย
เออไปไว้ข้างบนกองรวมกัน
โอ้หน้าแม่งยังหล่อเลยว่ะ อ้าวสวัสดีเราเจอกันอีกแล้วนะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ฟุกเงาดำๆว่ะ ก็คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นจุดเดียวที่คุณเจนเขาบอกว่าพบพลังงานนะครับ ไหนมานี่ดิสัพลังงานเหรอมานี่ ไอ้ฟุก หลบดิฟุก
มึงอยู่ไหนอะ
เอ้าไอ้ ทางตันเหรอวะเนี่ย
ไม่พลังงานแล้วตอนนี้
เอ้า ห้องอะไรวะเนี่ย
นี่มันไม่พลังงานแล้วล่ะ
นี่ไงพลังงานไอ้เหี้ย เฮ้ยจ่อยังไงเนี่ย
อย่าให้กูออกไปได้นะ
สวัสดีพลังงาน ขอโทษครับพลังงานครับผมขอถามหน่อยว่ากูจอดที่ได้ยังไง กูติด
กูเหมือนกับว่ากูน่าจะเอาแฉลงแบบเปิดพวก เอามาทุบอย่างเงี้ยแต่
อันนี้เราต้องถือไฟฉายเอ้ยถือกล้องเว้ยเพื่อความสมจริง
มันทำไม่ได้อะ ทำได้อะ
ถือกล้องไว้เฉยๆอะ
โอ้
เฮ้ยแล้วใครถ่ายรูปวะ
กูเองเนี่ย
กูเห็นไฟอยู่แสดงว่ามึงก็อยู่ที่เดียวกูแล้วแหละ
ทำไมดีวะก้า กูมันติดเป็นห้องอะไรไม่รู้ว่ามีศพขังอยู่ในกรงแล้วมันไปไหนไม่ได้เว้ยมันไม่มี jump scare เนี่ยกูลองเอาปืนจี้ที่ไม้มันเป็นเส้นๆแสดงว่ามัน ต้องให้ทุบเฮ้ยนี่ไงกูเห็นมึงเคลื่อนไม้ใช่ป่ะ
ใช่
มึงอะน่ะยิงจ่อกำลังหมุนอยู่น่ะ ไม้
แสดงว่ามึงก็อยู่อีกห้องหนึ่งสินะ
กูอยู่ข้างหน้ามึงแน่เลยอยู่ห้องตรงข้าม น่ะกูเห็นไม้ที่มึงวางไว้กลางอากาศ หายไปไม่ได้ว่าอ้าว
หวัดเด
มาได้ไงวะ
กูเดินมันเนี่ยไอ้เชี่ยมันไม่ได้ตันเลยนะเนี่ยมันไม่ได้ตันเลยนะเนี่ย
เอา เอาแล้วกูก็อยู่ตรงนี้ตั้งนาน
มันไม่ตันเลยเนี่ยมาดูพลังงานเร็ว เห็นขาปะ
อะไรวะ เห็น
เงาดำๆนั่นคือพลังงานเว้ย
ทำไมไม่เดินไปวะ
มันเดินไม่ได้ไม่ใช่หรอ
งั้นกูหันหลัง เออมา กล้าเดินไม่ได้เฮ้ยกูเอาพลังงานทุบไม้ได้ว่ะไม้พังเลย
เก่งซะ
ดูดิ
เฮ้ยเผื่อ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพลังงานเหรอพลังงานมานี่ดิ
เครื่องมือ
พลังงาน
เอากูตีอีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
โอ๊ย เอามันออกไป
ข้าจะช่วยเจ้ามานี่ทำไมมันดีดวะ
ไอ้กูเดินไม่ได
ว่าจะจบไหมเนี่ย้ กูจะบอกเอาไอ้เหี้ยปิดดิ โอเคได้ประตูสองอันแล้วแล้วก็ไปไม่ได้
กูอยากไม่ได้อะ
เอา <laughs> ชิบหายแล้ว โอเคได้ก็ยังชั่วหรือเปล่าวะ
กูตีอีกแล้วไอ้ฟุก ไหนกูเดินออกก่อน
ไอ้กูก็ เอ้ยนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้วเดินมาเดินมาเดินมา
เดินแล้วกูติด
เอา
กูติด
เดินมาเดินโอเค
เออได้ละ เสียงใครหัวเราะมันสโจ๊กเกอร์
เอ้ยเฮ้ยโหตกใจปืนมึง
อะไรถือกล้องนะถือกล้อง
ในห้องนี้ที่กูอยู่ตรงข้ามเมื่อกี้ เออแล้วให้ไปไหนอ้าว อุ้ย
นี่ไง ถือกล้องดิโฟถือกล้อง
ทำไมวะ
เพื่อความสมจริงถือกล้องเลย เออนี่
อ๋อจะได้เจออะไรก็ถ่ายไปใช่ไหม
เออ save ภาพ
กูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า กดถ่ายแล้วมันจะไปถ่ายใน stream
เออนี่นี่กล่องนี่กล่องนี่ ดันกล่องออก
เดินชนเดินชน
อ้อ
อ้าว
ไอ้เชี่ยติด damage กูอีก
โอเคหนึ่งสองสามลงไหม เจออะไรป่ะเจอคนตาย
เจอคนเหรออะ
อะไรวะ
เอาครับ เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไรเนี่ย <laughs> สไปเดอร์แมน
อะไรใครใครเข้ามาเล่นกายกรรมแถวนี้
นี่ เขาซ้อมเป็นสไปเดอร์แมนใน Civil War ไง
ในอ๋อสไปเดอร์แมนร่างใหม่ใช่ไหม ตัวใหม่
เสียงอะไรวะ
โอเคเดินมา
ร้อง
อุ้ย อุ้ย
อะไรวะ
เมื่อกี้มีผู้หญิงยืนกลางอากาศเลยก็หายไป
ยืนกลางอากาศด้วย
เฮียทำไมขากูสั่นวะเนี่ยโอเคเดินมาตรงนี้ไม่มีอะไร
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อุ้ยอุ้ย มันมาอีกแล้วอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มีทางลงมีทางลง อ้าวไอ้เชี่ยลงไม่ได้แล้วเนี่ย
อีเฮียหลอกกู
กูคิดว่าลงได้ งั้นคงต้องไปทางตรงกลางแล้วล่ะทางเนี้ย
เพลงก็ กล้ากูเลยจะบอกว่ะ
อะไร
จริงๆด่านจริงๆอันเนี้ย map เนี้ยมันมีสอง map อันนี้เป็นตอนที่หนึ่ง
แล้วก็แสดงว่าจบแค่นี้เลย
ไม่นี่ตอนที่หนึ่งของกูมันที่กูโหลดมามันมีมันเขียนอันนี้ชื่อ map Dead House ใช่ป่ะ
เออแล้วก็1-1
อันนี้เป็น Dead House หนึ่งแล้วก็มี Dead House สองอีกอันหนึ่ง
แล้วมันจบยังอะไรเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้สิอาจจะได้เล่นต่อ กูจำได้มันว่ามันมีทางให้ไปอีกทางหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยรอด้วยอ่ะ
<laughs> ตกใจหมด
ไม่เมื่อกี้เห็นแบงค์สีแดงๆคุ้นๆเหมือนเคยเหมือนของตัวเองเลย
เฮ้ยนี่ทางนี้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 
ไหนวะ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยรหัสว่ะ
ที่ตกใจหมดเลยรหัสอะไรวะ
ชิบหายแล้วไม่ได้จำอะไรมาเลย
อะไรมีรหัสด้วยเหรอ
ไม่รู้อ้าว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 งงแป๊บ อ๋อ
อย่าหลงกันไปหลง
อ้าวแล้วศพคนหายไป
ฮะ
ศพคนเมื่อกี้หายไปหรือผิดห้องไหนลองเดินมาตรงนี้ เผื่อมีรหัสอะไร เนี่ยรหัสนี้ป่ะในกำแพงบนกำแพงเนี่ย ต้องมีอะไรซ่อนเร้น
มันไม่มีอะไรบอกเลย มันก็แค่สับสีสเปรย์
มันเป็นตัวเลขมันเป็นตัวเลขอะ
แล้วเราจะใส่ยังไงอะ
ไม่รู้ดิ ไม่มีบ้านเลยเหรอวะ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่คนยืน โดนห้อยนะ
เฮ้ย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 
อะไร
มึงลองคลิกขวาที่กล้องดูดิ ทำไมกล้องมันเอียงอะ เห็นไหม
ไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ย
เออ
เวียนหัวว่ะเฮ้ย
กูว่าเอาเปลี่ยนเป็นปืนดีกว่าไหมจะได้ใช้อะไรได้
เออ
เออมียังมีแสงสว่าง
เออแบบแม่งงงมากใช้กล้องเลิกใช้เลยงงขนาดนี้
ประตูดึงออกมาได้ปะเนี่ยอุ้ยอ้าวนี่ไง
ไอ้เหี้ยขี้โกงชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยคน นี่ทำลายข้าวของ
นั่นไงประตูเหล็กนั่นน่ะ
อุ้ย
ฟัดโรด้า
damage อุ้ยอุ้ย เสียงมาเป็นปืนใน Star Wars เลย โอ้โหต้อนรับเราอย่างดิบดีเลยนะไม่
อะไรเนี่ย stay in the light อยู่ในแสงสว่าง
ไปนู้น เฮ้ยนี่ไงโค้ดอะไรเนี่ย stay อ๋อ the light
Stay in the light อยู่ในแสงสว่างซะ
แล้วประตูหายด้วยนะ
นี่ประตูลับนี่ไง
อ๋อ <laughs> ที่มึงโกงไปไหนวะคือแบบเช็คก็รู้ได้เลย
ไม่กูจี้เฉยๆกูก็จะไปเห็นพอดี
เออแค่จี้มันก็รู้ได้มันจะเป็นแสงสว่าง
อีกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เปิดแล้วเนี่ยมันไม่เปิดอ่ะ
เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
อ่ะ
มัน
อ้าวติด
ติดกันเอง <laughs> Help me
อ้าวชิบหายแล้วอะไรอ่ะ It was just a dream
want to help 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 me please <laughs> กด V ดิ
อ้าวชิบหายแล้ว
กด V ดิ
ฮะ
กดไม่ได้อีก
ไม่ได้กูปิดโนคลิป
แล้วจะไปทำไมไอ้เชี่ยติด
กูมีวิธีก็
ขามึงยังอยู่บนหน้ากูเลยเนี่ย
เปิดคอนโซลขึ้นมาเอาได้แล้วไงได้แล้วกูว่ากูจะกดสูตรฆ่าตัวตาย
ได้ละได้ละ อย่าเลยเพื่อนไปเกิดไหนก็ไม่รู้
เออเกิดลับๆเกิดไกลๆกันอีก เฮ้ยเฮ้ย ผมมาเป็นแดนซิ่งเลย
<laughs> เอ้ยเอ้า <laughs> ได้ตายของจริงอันนี้ตายของจริง
อ้าว ได้แค่นี้ อ่ะ อุ้ย โหเกิดสักไกลเลยอะ
เกิดไหนอะนั่นไงโนคลิป
อ๋อนี่ไง
เอ้าทำไมเป็น error อะ
ค่อยยังชั่ว ค่อยยังชั่ว
<laughs> ทำไมเป็น error อะ
ตัวกูเหรอ
เออ
กูเปลี่ยนเป็นไคโลเรนไง กูโหลด skin เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็น มันเป็น error ใหญ่ๆป่ะ
เออ
ดีแล้วจะได้ไม่ต้องกลัว
นี่เป็น counter terrorism
เออเรามาเป็นทหารนี่หว่าไหม
ต้องรอตายรอบหน้าถึงจะเกิดใหม่
บอกให้ตัวน้ำโผล่มาอีกดิ
เนี่ยมันมีปืนกับอาวุธอยู่เนี่ยเก็บไม่ได้
กล้า
อุ้ยอะไรวะ
นี่ไงกล้ากูเจอแล้ว
ไอ้ฟุกประตูล็อก อ้าว
ไม่เป็นไรรอกูก่อนกูไปเปลี่ยน skin มา มึงอยู่ไหนอะ เอ
เมื่อกี้ประตูแม่งล็อกเฉยเลย
เราเอาประตูไว้ข้างบน นี่ไงห้องนี้เปิดได้
เปิดไปแล้วกูเปิดไปแล้วไม่มีอะไรเลยเฮ้ยอะไรห้อยหัวน่ะ
เฮ้ยกูเจอปืนมาแต่เก็บไม่ได้
มึงดูข้างบนเดี๋ยข้างบนน่ะนะ
เป็นแค่ อย่างเงี้ยแหละมีคนมาเล่นกายกรรมแล้วก็ตายห่าเนี่ยผิดวิธี
นี่คือรีสอร์ทนะฮะร้านอาหาร
เฮ้ย โหลดนี่ไงโหลด next map อ๋อมี2 map ที่กูบอกไปเดี๋ยวเช็คอะไรแป๊บนึง
อะไรวะเนี่ยอ๋อจบแล้วนะฮะสำหรับ
มีอะไรปะวะ
part แรกนะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง นะฮะรับประสบการณ์ขนตูดลุกไปได้ในรอบนี้
ครับ นะครับ
ครับ วันนี้รอ part หน้านะฮะเราจะมาเล่นด่านอะไรนะ Dead House ให้จบใช่ไหมเออละเล่นด่าน Dead House ให้จบนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ bye ปิดไฟดิปิดไฟปิดไฟให้ความหลอน เออกด ฮะ
เฮ้ย
อะไร
โอเค ไปเล่นเล่นต่อเถอะ
เดี๋ยวก่อนเปิดใช้งาน Desert ก่อน
คือ
Desert Eagle เนี่ยเอาเสกอาวุธไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ กล้ามดูปืนกันเลย
MP5 อะ
มาเป็น Battlefield เลย มา เริ่มเข้าสู่กฎการหลอนใช้แค่แฉลง เจ็บปะ
เจ็บ เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือด
มา ทำไง
ฮะมันมีตัวไอ เข้าไปใน entity อ่ะ entity แล้วก็ half life แล้วก็
อะไรวะ
health wow
MPG MPG อันไหนวะอ๋อ Entity Half Life
นี่ไงเหยียบเนี่ยเหยียบเลือด
อ้าวไอ้ห่าเลือดกูเต็มนี่หว่าไหนลองตีกูดิ
แล้ว
เฮ้ยพอพอพอ อย่างนี้
ไป let's go
นี่เอง พึ่ง
ไปยังไปยัง
โอเค
มันมีทางให้สำรวจก่อนอ่ะจะเข้าไปทางไหน
ทางแรกสุดเลยนะเปิดไป
เข้าไป
เจอตู้อ่ะ
โทรหา
เฮ้ยใครพูดวะ
พูดอะไร พูดอะไรบ่นอะไรฮะบ่นอะไร โคตรอึดอะไอ้เหี้ย
ตู้ ยิ่งกว่า TOT
เคยไหมที่แบบว่าแบบว่ายังไงแบบคุยคุยอยู่อะเอ้ยไม่มีตังค์อะแบบหาแคะเศษตังค์อะ แบบไม่มีตังค่าขนมก็แคะเศษตังค์ตามตู้โทรศัพท์อะไรเงี้ย
ตอนนั้นกูทำตู้ไอ้เหี้ยฟังมันบ่นโอ้ยนะไปต่อเถอะ
มีสามทาง
โอ้โห ทาง ทางนี้ไม่มีอะไรอ้าว
ลาก่อน
What the hell
ไม่น่าเข้าไปเลยเพื่อน
What the hell something like that ทำอะไรสักอย่างเลยกล้า
โอ้ ไอ้สัตว์โตเกียวกูนเอ้า
ทำอะไรสักอย่างเลย
โตเกียวกูน
นี่กูทำอะไรเนี่ยกูยังไม่ทำค้ายาบ้าเลยเนี่ยกูโดนขัง
No please no
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูโดนขังเหมือนกันแต่กูออกมาได้ละแหกคุก
ทำไงวะ
เออแหกคุกมา
แล้วกูจะแหยังไงวะเนี่ย
กด E ค้างไงเพื่อน
โอ้ยกล้าขอบคุณมากเลย เอ็มจะเกียร์ไปไหน
ทางมึงมีทางบ้างไม่มีไอ้ฟุกมานี่ก่อน
มันจะเกียร์ไปไหน
ของกูมีทางไปเว้ยมาเนี่ย
อ๋อต้องย่อ โอ้โห มานี่ก่อนเลยดีกว่า
<laughs> ไม่เข้าเหรอ
มาเป็นเดดไอแลนด์เลย
อ้าว <laughs> ลาก่อนลาก่อน
ไม่เป็นไร
เอามันขังทุกรอบเลยวะ
เหมือนเดิมฮะ สูตรเดิม <laughs> เจอผีญี่ปุ่นมา
เฮ้ย เปิดประตูดีสัตว์รออะไร
ปิดด้วยอะ เอาไงครับผีญี่ปุ่น อ่ะไม่มีอะไรฮะผีญี่ปุ่นตอนนี้ เจอโจ๊กเกอร์
โอ้ยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
แบทแมนอยู่ไหน
<laughs> มันจะหาแบ็กแมนทำไม
ฉันจะไปด้วยกับแกไหมฮะบรูซเวนมันตายไปแล้ว นี่แกว่ายังไงนะ
บุส บุสเวนอะโดนฉันฆ่าแล้ว คำสั่งโดยซูเปอร์แมน
เออว่า อีกทางนึงยังไม่ได้ไปเลยวะ
เอ้ยมันล็อกได้ไงวะเมื่อกี้ยังเปิดได้อยู่เลย
นี่ล็อกอะไร <laughs> การพกกาปตีกันนี่มันดีจริง
ไร้ซึ่งความกลัว
ๆอุ้ย เฮ้ยมีกุญแจว่ะตรงเนี้ยเห็นป่ะแต่ตรงนี้มันไม่มีหามีแต่ความมืดอีกทางหนึ่งนะ
กูเอามาให้อยู่เอากระเป๋ามาให้
โอ้โหคือมึงไม่กล้าเข้าไปเลย
อ่ะกูเอา
จะเกียร์ไปไหนเนี่ย
กุญแจเรืองแสง
อ่ะเปิดประตูให้แล้ว
แล้วใช้กุญแจทำไมเนี่ย
เพื่อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา อะไรในห้องเก็บเสียงห้องซ้อมดนตรี
แบบชาวล็อก
โจ motherfucker มีประตูลับอะไรเปล่า
ลองสาดไปซะเอ้ยใครโทรมาวะ เดี๋ยวพักคลิปแป๊บ โอเคกลับมากันต่อเลยเมื่อกี้ใครโทรมาก็ไม่รู้เลยครับหรือว่าเราต้องมุดตามท่อไปวะ
เออว่ะ อ่ะกูติดแป๊บ แป๊บนึงแป๊บนึงโอเค เออลองมุดมาทางนี้ดิกูเปิดประตู
เอ้ยมันมีลูกศรเนี่ยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว
ไม่มันอาจจะหลอกเราอะไรอย่างเงี้ย
มีหลอกด้วยเหรอ
เออเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยกูเปิดประตูแล้วเนี่ย อันหน้า
ก็นั่นแหละน่าแสดงว่าน่าจะถูกทางแล้วล่ะ
มันจะมีอะไรโผล่มาเสียวเหลือเกิน อุ้ย เสียงอะไร
กูพก9 มมก่อนเลยสัตว์
และตอนนี้นะครับเราพก SMG นะฮะ เข้ามาฮะ เข้ามานะฮะผมไม่กลัวอะไรนะฮะ ใครเขาพูดอะไรวะ
Alpha Test Alpha อ๋อนี่ไงที่กูบอกมึงอะ
อะไรวะ
ไอทางที่กูไปโตเกียวกูลให้มึงมาตอนแรกอะ
ไอ้หน้าเนี่ยนะ
เออ
หาอะไรไงหันหลังแป๊บ เอากล้าไปไหน
จะอยู่
กล้า
ทำไมล่ะครับ อยู่ทำไมล่ะครับ
เฮ้ย กูจะมีความลับบางอย่างนะเว้ย
เชื่อกูดิทางเมื่อกี้ถูกแล้ว
ทางอันนั้นนะที่ไปเก็บกุญแจนะ
เออฮะไอประตูนั่นแหละ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมึงอ่ะถือปืนนะ มึงถือปืนเดี๋ยวกูเป็นคนเปิดประตูกาปตี้กันเองมึงเป็นคนคุ้มกัน
คนคุ้มกันมันจะมีอะไรออกมา
ถือปืนอะไรก็ได้
ลองเข้าไปดูข้างในก่อนปะ เอากุญแจมาด้วยกุญแจมาด้วย
กูเป็นหน้าที่ กาปตี้ เป็นกุญแจเรืองแสงว่ะ มีอะไรปะวะ
นี่ไงทางไปต่อ สัตว์กูเอาแม็กนัมยิงเอาดีไอ้สัตว์มึงจะพังให้ไหม
จะยากอยู่ทำไมล่ะ ครับ
You found the key guys
อ้าว กุญแจหายว่ะ
ไม่มันบอกว่าเราพบกุญแจแล้ว
อ๋อคือ แล้วใครเข้ามายืนอะไรเนี่ย
พลังงาน ยิงแม่งเลย ร็อก
มาเป็นไอ้นี่เลย โอ้บึมเลยว่ะ
Reloading
บึมเลยว่ะก้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยใจเย็น
เพื่อความให้เราไม่หลอนจับนอนซะ แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยประเด็นอ๋อ
เดี๋ยวกูเล่นเกม FPS บ่อยอะ
โอเค
อุ้ย <laughs>
<laughs> อะไรวะ
เมื่อกี้มึงเด้งกลับมาได้ไงไม่รู้
ทางมืด
เมื่อกี้แมปไม่โหลดเหรอ
เสียงอะไรวะ
มึงพูดเหรอ
โอ้กูคงพูดอังกฤษเก่งขนาดนี้
ไม่แต่ประเด็นคือ
อ้าว
แตง สัตว์เอ้ย
What the hell
ไอ้สัตว์ มึงจะจบไวขนาดนี้
What the hell เอื้อ
<laughs> จบแล้วนะครับ
แค่นี้โอเค
จบแล้วนะครับไม่รู้จะตัดคลิปทำไมนะ โอ้โหเอ้ย
ครับผม เฮ้ยเรายังมีประตู
คิดว่า